สถานการณ์ทั่วโลก สิบนาฬิกาเช้านี้ตัวเลขยืนยันแล้วเกือบ สอง ล้านแล้วนะครับ ที่ติดเชื้อ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน กว่ารายกว่าคนนะครับ และหนักก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน หายแล้ว สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ แล้วก็เสียชีวิตไป หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กว่าคน โรคนี้เป็นโรคที่
โควิด ทำให้คุณ
เราต้องเรียนรู้จาก
เครียด
โรคอื่นๆ หมายถึงประเทศอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับสหรัฐอเมริกามีเสีย
ทำให้คุณ หงุดหงิด
แม่
ชีวิตไปแล้ว สองหมื่นหก
เน็ตค้างอีกแล้วอ่ะ
เรื่องของหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยจะเป็น
ทำให้คุณ กังวล
เรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่เราจะปกป้องร่างกายของเราจากการติดเชื้อได้นะครับ ใส่กันทุกคนนะครับสำหรับร้านอาหารบาร์งานอีเวนต์ต่างๆ
ทำให้คุณเบื่อ
ที่มีการรวมตัวของผู้คนจำนวนมาก ต้องปิดและเลื่อนไป
ผ่อนคลายบ้าง
ยังไงอ่ะ
เมื่อก่อนนี้นะมีโรคระบาด ชาวปากน้ำโพต่างก็มาไหว้ขอพรจากเจ้าพ่อเจ้าแม่ เพื่อให้แข็งแรงปลอดภัยนะ
กลับบ้านกัน
หนึ่งเชาะนางไหลขิวปึงเถากงมาปอห่อโหหนึ่งสิ่งที่เกี่ยงคัง
ร่วมสัมผัสประสบการณ์ใหม่หนึ่งเดียวในโลกไปกับขบวนแห่ที่เป็นอัตลักษณ์เมืองปากน้ำโพมายาวนานถึงหนึ่งร้อยห้าปี ชมความสวยงามของนางฟ้าโปรยดอกไม้ วิ่งบนเส้นทางแห่งตำนานในรูปแบบคาร์นิวัลรัน โยกย้ายร่ายรำไปกับคณะเด็กรำถ้วยจีนไหหนำ ตื่นเต้นเร้าใจกับตำนานหนึ่งร้อยแปดผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซันโปเองก่อพระบู หยอกเย้ากับความน่ารักของสิงโตห้าเชื้อชาติ ตื่นตาตื่นใจกับมังกรทองสุดยิ่งใหญ่ตระการตา The Dragon Chronicles Run สองพันยี่สิบเอ็ด หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนับสนุนโดย